Jetzt mal. Oh, eins, zwei.
ถูกพ่อแกล้ง
Und dann zu.
หนึ่งสอง
Warte. Okay, los.
27 องศา น้ำอุ่น เขาเรียกว่า Gewitterstufe 3 นะคะ ก็คือ4น่าจะแรงสุดนะ สำหรับฝนตกฟ้าร้องอะไรเงี้ย พายุนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
น้องแม่น น้องแม่นอยู่นี่
สวัสดีครับ
หนูแม่นอยากให้เล่นน้ำนะ ก็เลยลงมาเล่นด้วยนะคะ แต่ก็พยายามไม่อยากถอดหน้ากากนะ หนูแม่นถอดไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วว่า มันน่าจะไม่มีเชื้อแล้วนะ แต่ว่านี่ก็กลัวว่ามันอาจจะแบบยังหลงเหลือ ก็ว่าจะแบบระวังอีกสักวันสองวันนะคะ ต่อไป ก็อย่างที่บอกเนาะ หมอเขาบอกว่าก็คือช้าสุดวันอาทิตย์อ่ะก็ออกบ้านได้ แต่ว่าก่อนหน้านั้น คือถ้าไม่มีอะไรแล้วอะไรเงี้ยมันศุกร์ก็ออกบ้านได้นะคะ แต่ว่านี้ก็ยังกักตัวอยู่นะ ยังระมัดระวังตัวเองอยู่ โนเมนคือแบบเรียกหลายครั้งมากเลยนะ ก็เลยลงมาให้เขาซะหน่อยนะคะ เขาอยากให้เห็นว่าเอ้ยน้ำอุ่นจริงๆนะอะไรเงี้ย ก็มาเล่นน้ำกับลูก
Nein.
แล้วแดดส่องนะ คือมันก็ยิ่งร้อนอะ วันนี้ก็เลยเอาใจสามีนิดนึงนะ สระก็ไม่ได้ใหญ่นะเนี่ย เดินวนไปวนมาก็ อย่ามาใกล้แม่ น้องซาร่าดำน้ำ
Warte.
ปกติน้องซาร่าก็ว่ายน้ำเป็นนะ แต่ว่ายไม่แข็ง น้องเคยมีสอบที่โรงเรียนแล้ว วันนี้อากาศร้อน 30 องศา น้องมันก็เลยชวนมาว่ายน้ำ น้ำเย็นนิดหน่อยนะคะ ช่วงแรกๆประมาณ 5 นาทีแรกอะ่ะ แล้วเดี๋ยวตอนหลังก็จะเริ่มรู้สึกอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น บวกกับแดดออก แดดจ้าเลย <laughs>
Gleich, gleich, gleich. Unter Wasser.
โอเคหนึ่งสองสาม
Los geht's.
<laughs> ทำอะไรอะเนี่ย
Warte mal.
ฮะ
Warte.
ไปหนึ่งสองสาม นานอยู่นะ กลั้นหายใจในน้ำ
Oh, schön mal.
โนมันกับซาร่าเล่นได้ทั้งวันจริงๆนะ คือเล่นได้นานหลายชั่วโมงนิดลงมาแบบ10-20 นาทีเนี่ยอยากขึ้นแล้ว ตรงนั้นน้ำยิ่งอุ่นกว่าเดิม คือถ้าไปยืนอยู่ตรงนั้นนานๆอ่ะ ตรงนี้จะเย็นจัดไปเลยนะ แต่ว่าโอเคนะคะ เวลาหนาวๆก็ไปยืนตรงนั้นได้อยู่ คือดีเหมือนกันนะ แบบครอบครัวแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปที่อื่นนะ เล่นน้ำอยู่บ้าน <laughs> อย่าสั่นไปหมดแล้วเนี่ยน้ำอ่ะ ยิ่งช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านนะ เดี๋ยวก็โนเมนเดี๋ยวก็นิดนะคะ อยู่บ้านทำนั่นทำนี่กันเล่นน้ำ จริงๆแล้วในน้ำเขาก็มีคลอรีนนะ ก็คือเขาก็ฆ่าเชื้อไปแล้วนะคะ แต่ว่านี้ก็ยังไม่มั่นใจนะ ก็ใส่หน้ากาก <laughs> นิดไม่เอาหัวลงน้ำนะ ก็คือเล่นน้ำแบบเนี้ย แล้วก็ใส่หน้ากากไม่อยากให้น้ำลายกระเด็นใส่น้องซาร่า
Jetzt mal. Und 1, 2.
<laughs> ถูกพ่อแกล้ง
Und dann zu.
หนึ่งสอง
Warte. Okay, los.
คุณพ่อสายโหดนะเนี่ย <laughs> ลิมแดดดี้ฮะ โอ้ย ของเล่นก็เพียบเลยนะ น้องซาร่าจะทำอะไรให้ดู
1,
หนึ่ง
2,
สอง
3.
โอ้โห เก่งจังเลย ซุปเปอร์
Aus der Hals, okay?
อือหือ เก่งนะเนี่ย
Das letzte für dich.
อือหือ ทำเป็นรูปหัวใจเหรอ อันเฮสละ อ๋อ ทำเป็นรูปหัวใจให้แม่ <laughs> Was machst du Norman? ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ทำความสะอาด Wie viel Grad Zeig mal กี่องศา เอา
Minus 2.
<laughs> เห็นเมื่อกี้ทำความสะอาดช็อตไปเลย เมื่อกี้ตอนที่นิดลงอ่ะเขาเขียนว่า27 องศานะคะ
Warte, ich zeig dir hier. Hier.
อันไหน มีอีกอันนึง อันนี้ก็ประมาณ25-26 องศานะ เมื่อกี้นิดดู แต่ละอันก็จะใกล้ๆเคียงกันเนี่ย25ไหม25เกือบ 26 27เหรอ
Jet. Ja.
ประมาณ27 องศา <laughs> ก็ไว้ในน้ำ
Mama, will, dass du ein Video machst, wie ich unter Wasser, wie ich Sachen tauche, okay? Ich habe jetzt zwei Sachen
อือฮึอือฮึ
hingelegt. Und ist die Brille?
โอเคน้องซาร่าจะลงไปเก็บเหรออือฮึ
Nee,
หนึ่งสองสาม
sag, stopp.
Super geschafft ได้แล้วนี่27 องศา น้ำอุ่น น้องฟิโอน่าไม่ลงมาเลยนะ Warum kommt die Fiona nicht mit?
Die hat Angst um ihre Haare.
อ๋อ
Haare rausgeht.
น้องฟิโอน่ากลัวผม ลอกนะ เพราะว่าเพิ่งย้อมผมเป็นสีแดงต้องระวังนิดหนึ่ง โอ้โหนางเงือก <laughs> นางเงือก โอ้โห ฟ้าเปลี่ยนเร็วมาก เมื่อกี้เรายังเล่นน้ำกันอยู่เลย เมื่อประมาณ1 ชั่วโมงที่แล้ว แต่ก็ดีนะ รดน้ำต้นไม้ Aber so schön, oder? Frisch. คืออากาศดีมากๆเลยนะ ตอนนี้ลมพัดกำลังเย็นสบายเลย ทางเหนือของเยอรมันเนี่ยก็คือมีทอร์นาโดด้วยนะคะ แต่ว่าฝั่งบ้านเรายังไม่เท่าไหร่ แค่ลมแรง ตรงนี้ไม่ได้คุมเก็บนะ ก็ตั้งไว้แบบนี้ โบทีก็ นี่ทีก็ น้องมันบอกทีก็กลัว กลัวเหรอ หืม ตัวอื่นอยู่ไหนกันหมดก็ไม่รู้โวสพันดา ลีซี่ ข้างในนี้ก็ไม่มี ไปเที่ยวกัน หืม ไปเที่ยวกันนอกบ้าน เงียบกริบเลย ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ อุ๊ย อะไรของเพื่อนบ้านปิวโนมันชมาวัสกรุนัส
Ja, von der Nachbarn die Vogel.
ที่กันอะไรเขาสักอย่างเนี่ย ถ้าติดไม่แน่นนะ เดี๋ยวปลิวแน่ๆเลย อุ้ยฟ้าแลบ น่ากลัว เห็นไหม โอ้ลมแรงมาก
Pool?
เขาเรียกว่า Gewitterstufe 3 นะคะ ก็คือ4น่าจะแรงสุดนะ สำหรับ ฝนตกฟ้าร้องอะไรเงี้ย พายุเนาะ แต่ก็ยังดีนะไม่ถึงขั้นกับแบบทอร์นาโดนะคะ โอ้ยโนแมนน่ากลัวจังเลยอ่ะ
Von dem Wald da hinten sieht man gar nicht mehr.
คือลมแรงฝนตกหนักแมวเราอยู่ไหน โอ้ยลิซี่ ร็อกสตาร์แล้วก็แพนด้านะ ยังไม่เข้าบ้านเลย
Pool.
ไม่รู้ไปไหนมั้งก็ไม่รู้ <laughs> โนมันบอกว่า แต่สระว่ายน้ำน้ำเต็มนะ น้ำจากฝน
Schön.
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ นิดพามาเล่นน้ำด้วยแป๊บหนึ่งนะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ